สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีตุลสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาวการเงินการงานความรักสุขภาพสิ่งของนำโชคเลขนำโชคและวิธีเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นยิ่งขึ้น สำหรับราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมชาวตุลเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความสง่างามรักความสมดุลและมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจเหมือนสายลมที่พัดพาความกลมกลืนมาให้ทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีตุลในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ดาวประจำราศีตุลจะอยู่ในราศีเมถุนส่งผลให้ชาวตุลรู้สึกมีเสน่ห์และเก่งในการสร้างความสัมพันธ์มากขึ้น นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะนำโอกาสในด้านการเดินทางการเรียนรู้และการขยายมุมมองมาให้แต่ระวังการตัดสินใจที่อาจลังเลเกินไปในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคมดวงจันทร์ในราศีกุมจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้ชัดเจนค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวตุลมีโอกาสได้เงินจากงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามการเจรจาหรือการประสานงานเช่นงานออกแบบการตลาดหรือการเป็นตัวกลาง แต่ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือการเข้าสังคมแนะนำให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมเหมาะสำหรับการตรวจสอบงบประมาณหรือลงทุนเล็กๆค่ะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวตุลจะได้แสดงความสามารถด้านการประสานงานและการสร้างความสมดุลในทีมค่ะคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องเจรจาหรือแก้ปัญหาความขัดแย้ง แต่ระวังความรู้สึกไม่แน่ใจที่อาจทำให้ตัดสินใจช้าในช่วงต้นเดือนแนะนำให้ปรึกษาคนที่ไว้ใจก่อนลงมือทำนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมเหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดียหรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรักคนโสดชาวตุลมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากงานสังคมหรือการเดินทางในช่วงกลางเดือนค่ะคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีรสนิยมดีและชื่นชมความสง่างามของคุณ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะหวานชื่นขึ้นจากการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันแต่ระวังการคาดหวังสูงเกินไปที่อาจทำให้ผิดหวังนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเหมาะสำหรับการจัดเดทโรแมนติกเพื่อเติมความหวานให้ความสัมพันธ์ค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวตุลต้องระวังความเครียดจากความพยายามรักษาความสมดุลในชีวิตโดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือเมื่อยล้าจากการนั่งนานแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายเบาๆเช่นเดินเร็วหรือโยคะเพื่อรักษาความสมดุลค่ะ เคล็ดลับ วันที่ หกถึงแปด พฤษภาคมเหมาะสำหรับการนอนพักหรือทำสปาผ่อนคลายค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะเดือนนี้แนะนำให้พกหินโรสควอตซ์ หรือเครื่องประดับสีชมพูอ่อนเพื่อเสริมความรักและความสมดุลสีนำโชคคือสีชมพูและสีฟ้าอ่อนซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีเสน่ห์ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีชมพูในวันที่ต้องออกงานหรือเจรจาเพื่อเพิ่มเสน่ห์ค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความสวยงามหรือความสัมพันธ์เช่นบริจาคเครื่องสำอางเสื้อผ้าหรือสนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับศิลปะเพราะดาวศุกร์สนับสนุนความงามและความรักค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีชมพูในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมพร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความรักและโชคลาภ เคล็ดลับ วางดอกไม้สีชมพูในบ้านเพื่อรับพลังบวกจากความรักค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษเดือนนี้ชาวตุลจะพบโอกาสจากความสัมพันธ์หรือการเข้าสังคมเช่นการได้งานใหม่จากคนรู้จักหรือการร่วมงานในโปรเจกต์สร้างสรรค์ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการได้รับของขวัญ เคล็ดลับ ลองซื้อของที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามเช่นน้ำหอมในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวตุลในเดือนนี้คือ สอง เจ็ด และ เก้า เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความสมดุลและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นเลือกเบอร์ที่มีเลขเจ็ดหรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวตุล เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องรักษาความสมดุลและเชื่อมั่นในเสน่ห์ของตัวเองอย่าปล่อยให้ความลังเลมาขวางโอกาสดาวศุกร์จะช่วยให้คุณเปล่งประกายถ้าคุณกล้าแสดงความเป็นตัวเองค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นสายลมที่นำพาความกลมกลืนแต่รู้จักยืนหยัดในสิ่งที่สำคัญนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีตุลในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรามีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ